โยม เราโตมาเพราะคำข้าวคุณโยม เราไม่ได้โตมาเพราะคำคน ดังนั้นอะไรที่ปล่อยได้ก็ต้องปล่อย อย่าไปแคร์มันมากคุณโยม เพราะคำพูดของคนที่ไม่ได้รู้จักเราจริงเนี่ย มันก็เพียงแค่ลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ จำไว้คุณโยม ชีวิตเราไม่ได้สำคัญกับทุกคน สำคัญแค่ใครบางคนที่ดีกับเราเท่านั้น รักษาคนที่ดีกับเราให้ดีที่สุด ที่เหลือปล่อยไปทางใครทางมันคุณโยม ดีที่สุด อย่าเป็นคนดีที่ไม่มีคนเกรงใจ คนดีเกินไปจนไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครคบก็ช่างมันคุณโยม รักษาใจของเราให้ดีๆก็พอ จบที่ใจ จบที่เรา เบาที่สุดนะ ชีวิต บางทีก็อย่าไปคิดเยอะคุณโยม อะไรที่มีความสุขเราก็ทำนะ อยู่ตรงไหนแล้วสบายใจเราก็อยู่ ใครดีกับเรา เราก็ดีกับเขา ใครไม่ดีกับเรา ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต รักใครก็ support ไม่ชอบใครก็ถอยห่างแค่นั้นเอง คุณโยม ไม่ว่าชีวิตของเราจะเผชิญกับอะไร อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ อย่าล้มเลิกง่ายๆคุณโยม เพราะแรงใจจากคนอื่น มันไม่สำคัญเท่ากับแรงใจของตัวเอง ถ้าวันนี้เราล้มลง จงลุกขึ้นให้ได้ ไม่มีมือใครที่จะช่วยดึงเราขึ้นมาตลอดเวลาคุณโยม ถ้าเราไม่พยายามที่จะยืนด้วยขาของตัวเอง ถ้าไม่ก้าวไปข้างหน้า ก็อย่าถอยหลัง เหนื่อยก็พัก ตั้งหลักตั้งใจแล้วก็เดินต่อไป ไม่มีใครจะผลักให้เราเดินไปข้างหน้าได้ ถ้าขาของเราไม่ก้าวเอง ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรยืนยาว ไม่ว่าจะเป็นโชคดีหรือว่าโชคร้าย มันก็แค่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ถ้าในมุมที่มืดมนที่สุดยังมีแสง นั่นหมายความว่าทุกปัญหายังมีทางออก ทุกความเจ็บปวดจะค่อยๆจางหายไปตามเวลา ปัญหามีเอาไว้แก้ ช่วงเวลาไม่ดีมีเอาไว้พิสูจน์คน จำไว้นะคุณโยม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เราต้องเดินต่อไป เราต้องเอาตัวรอด อย่ายอมแพ้ เราเรียนรู้ตัวตนของคน เมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์ เรียนรู้นิสัยของพี่น้อง ก็ตอนที่แบ่งสมบัติ เรียนรู้ตัวตนของญาติ เมื่อต้องการหยิบยืม เรียนรู้นิสัยของเพื่อน ในยามที่ลำบาก เรียนรู้ตัวตนของคนรัก ก็ตอนไม่มีเงินในมือ เห็นความจริงของสังคม เมื่อตอนไม่มีผลประโยชน์คุณโยม ดังนั้นอย่าแคร์คนมากไปคุณโยม แล้วความสุขของเรามันจะง่ายขึ้น ถ้าเราเจอเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ มีสองอย่างที่เราพอจะทำได้ นั่นก็คือปล่อยมันไป และสองคืออยู่กับสิ่งนั้นด้วยความเข้าใจ ในแบบที่เราเนี่ยทุกข์ใจน้อยที่สุดคุณโยม เพราะในโลกใบนี้หลายอย่างเลยคุณโยม ที่มันอยู่นอกเหนือภายใต้การควบคุมของเรา ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอก แม้เราจะทำเต็มที่แค่ไหน ทำดีที่สุดเท่าไหร่ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง ส่วนเรื่องของคนอื่น เราไปควบคุมอะไรไม่ได้หรอก ใครจะพูดอย่างไรนั่นปากของเขาคุณโยม อยู่ที่ใจของเราจะเก็บเอามาทุกข์หรือเปล่าแค่นั้นเอง เราไปเปลี่ยนแปลงชีวิตใครเขาไม่ได้ เราทำได้แค่หวังดีแล้วก็ช่วยเหลือในบางครั้งก็พอ แต่เราต้องไม่ทุกข์ใจมากเกินไปคุณโยม กับสิ่งที่เราพยายามแล้ว แต่ผลลัพธ์มันอาจจะได้เท่านั้นจริงๆ อย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่กับทุกอย่างคุณโยม ในตอนที่เรายังสามารถจะทำได้ เพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ในตอนนั้นน่ะ เรามีเวลาแต่เราทำไม่เต็มที่ จงขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เพราะถ้าเราไม่เคยได้ผ่านมันมา เราก็คงที่จะไม่ใช่คนเข้มแข็งที่ยืนอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน ถ้าหากวันไหนที่เราท้อแท้หมดกำลังใจในชีวิตคุณโยม จงพยายามบอกให้ใจของเรารู้ว่าสู้ได้ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้คุณโยม ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ อย่าท้อแท้ตราบใดที่ยังไม่พยายาม อย่าสิ้นหวังตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ อย่าทำลายความหวังของตัวเอง เพียงเพราะคำดูถูกของใครคุณโยม อยู่ เราโตมาเพราะคำข้าวคุณโยม เราไม่ได้โตมาเพราะคำคน ดังนั้นอะไรที่ปล่อยได้ก็ต้องปล่อย อย่าไปแคร์มันมากคุณโยม เพราะคำพูดของคนที่ไม่ได้รู้จักเราจริงเนี่ย มันก็เพียงแค่ลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ คุณโยม ชีวิตคนเรามันก็ทุกข์เหมือนกันหมดเลยโยม ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นนะ ถ้าเราไม่เข้าไปวุ่นวายเรื่องคนอื่น แล้วก็อย่าเก็บคำพูดของคนที่ไม่จริงใจนะ ที่ไม่หวังดีกับเรามาใส่ใจ ชีวิตของเราก็เหมือนกับท้องฟ้านะ บางทีก็แจ่มใส บางทีก็มืดครึ้ม บางครั้งก็หนาว บางครั้งก็หนาวเหน็บ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวกับอุปสรรคที่เจอคุณโยม สู้ต่อไป ตราบที่เรายังมีลมหายใจ ชีวิตไม่สิ้น ก็ดิ้นกันต่อไปนะคุณโยมนะ เจริญพร